สวัสดีครับสวัสดีคนด้วยนะครับผมผมเนนะฮะก็ในวันนี้นะผมกลับมาอีกเช่นเคยนะเราจะมาแต่งปืน Switchblade X ไนน์ กันนะโดยในวันนี้นะผมรูปแบบที่ผมจะมาแต่งเนี่ยของ Switchblade X ไนน์ เนี่ยผมจะแต่งให้ตัวปืนมานะผมสามารถยิงได้หลากหลายระยะมากขึ้นนั่นเองนะครับอ่าจะใกล้กลางไกลได้แน่นอนผมแต่ว่าไกลในที่นี้ก็ไม่ใช่ว่าเอาไปสู้ sniper ได้นะครับมันก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้นนะผมเพียงแค่ว่ามันไกลกว่าตัวปืน เอส เอ็ม จี ตระกูลอื่นๆหรือใกล้เคียงกับตัวปืน เอ อาร์ หรือ Assault Rifle มากขึ้นนั่นเองนะครับก็ไม่รีรอนะฮะไปดูกันเลยดีกว่านะครับของแต่งชิ้นแรกเลยนะครับผมที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมคือลำกล้องปืนนั่นเองนะครับลำกล้องปืนนะครับผมแนะนำเป็น เอ็ม ไอ พี Extended Light Barrel นั่นเองนะครับผมข้อดีของมันนะผมคือ หนึ่ง เพิ่มระยะ damage สอง ลดแรงแนวตั้งและแรงดีดแนวนอนด้วยนะครับสามคือเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนั่นเองนะผมทำให้เวลาเรายิงออกไปเนี่ยกระสุนมันกระจุกเกาะกลุ่มกันมากขึ้นนั่นเองนะเรียกได้ว่าเหมาะสมมากๆเลยนะครับข้อเสียคือระยะเวลาเล็งจะเพิ่มขึ้นไปนะแต่ว่าบอกตรงว่าตัวปืน Switchblade เนี่ยมันอยู่ในตระกูล เอส เอ็ม จี อยู่แล้วนะผมซึ่งมันก็ค่อนข้างจะซูมไวในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะฮะการที่เพิ่มในเรื่องของระยะเวลาเล็งยิงมันเนี่ยก็เรียกได้ว่าแทบไม่ส่งผลอะไรเลยนะอีกทั้งเนี่ยเราได้ในเรื่องของระยะ damage ที่เพิ่มขึ้นและการควบคุมปืนที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะทำให้ตัวปืนของเราเนี่ยทรงประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับผมโอเคนะของแต่งชิ้นถัดไปถัดจากลำกล้องปืนนะครับคราวนี้นะครับผมแนะนำว่าเป็นในส่วนของใต้ลำกล้องนั่นเองนะครับใต้ลำกล้องนะครับผมแนะนำเป็น Ranger Force Grip นะครับเพื่อลดแรงแนวตั้งแล้วก็แรงแนวนอนแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงเข้าไปอีกหนึ่งระดับอีกด้วยนะครับผมข้อเสียคือความเร็วที่ขณะเล็งจะลดลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เร็วเวลาเล็งเนี่ยจะบวกขึ้นมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถ้ารวมกับตะกี้ก็มัน ยี่สิบเจ็ด นะครับผมซึ่งตอน ยี่สิบเจ็ด เนี่ยมันก็อาจจะส่งผลนิดๆหน่อยๆแล้วนะแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวเก็บไว้คุยกันอีกแป๊บหนึ่งนะฮะโอเคเรามาโฟกัสในเรื่องข้อดีก่อนเนาะข้อดีอย่างแรกนะแรงแนวตั้งก็คือทำให้เราเนี่ยเวลาซูมยิงนะผมสามารถควบคุมตัวปืนได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะฮะแล้วก็ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงทำให้กระสุนเกาะกลุ่มมากขึ้นแล้วก็แรงแนวนอนนะมันจะทำให้ตัวปืนเนี่ยส่ายน้อยลงนั่นเองนะครับคราวนี้กลับมาส่วนข้อเสียที่ผมบอกคือในเรื่องของเวลาเล็งยิงนะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเอาข้อเสียตรงนี้เนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับไปบวกกับก่อนหน้า สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพอรวมกันแล้วเนี่ยมันก็เลยดูค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยต้องหาของแต่งชิ้นหนึ่งที่จะช่วยลดมันลงไปได้นิดนึงนะฮะของแต่งชิ้นถัดไปถัดจากใต้ลำกล้องนะครับคราวนี้นะครับผมแนะนำว่าเป็นในส่วนของเลเซอร์นะครับเลเซอร์นะครับผมแนะนำเป็น โอ ดับเบิลยู ซี Laser Tactical นะครับเพื่อลดระยะเวลาเล็งยิงเพื่อหักล้างกับไอ้ที่มันเพิ่มมาเยอะตะกี้นั่นเองผมจาก ยี่สิบเจ็ด เนี่ยตอนนี้ก็เหลือ สิบเก้า นะซึ่ง สิบเก้า เนี่ยถามว่ารับได้ไหมรับได้นะผมถ้าอยู่ในตระกูล เอส เอ็ม จี นะรับได้ครับผมเพราะหักล้างกันแล้วเนี่ยยังไง Switchblade X ไนน์ เนี่ยมันก็ซูมยิงไวกว่าตัวตระกูล Assault Rifle อยู่ดีนะครับผมโอเคนะแล้วก็ได้ข้อดีเพิ่มเสริมอีกอย่างหนึ่งด้วยก็คือความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับมันจะทำให้ตอนนี้เนี่ย Switchblade X ไนน์ เนี่ยเตรียมพร้อมสำหรับการยิงระยะกลางแล้วก็มีระยะไกลมากขึ้นนั่นเองนะครับเพราะมันทำให้กระสุนเนี่ยเกาะกลุ่มมันมากขึ้นแล้วคราวนี้ข้อเสียคือเลเซอร์ช่วยเล็งนะอันนี้ก็บอกตรงว่าจะไม่ค่อยส่งผลอะไรมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราซูมรอเนี่ยซูมวับยิงปรุดปรุดปรุดตายแป๊บเดียวเลยนะเรียกได้ว่าว่องไวมากเลยคราวนี้นะครับผมของแต่งชิ้นถัดไปนะครับ magazine นะครับผมในส่วนของ magazine เนี่ยผมแนะนำเป็น Extended Mag A นะครับแต่ว่าแต่ว่าถ้าสมมติว่าใครที่จะเน้นรูปแบบในระยะใกล้หนักๆเนี่ยเป็น Fast Reload ก็ได้เช่นเดียวกันฮะซึ่งถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมเนี่ยติดตั้ง Fast Reload แล้วใช่ไหมครับผมแนะนำให้เปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับผมของชิ้นนั้นก็คือ ใต้ลำกล้องนะครับใต้ลำกล้องเนี่ยก่อนหน้านี้ผมแนะนำเป็น Ranger ใช่ไหมครับแต่ถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะเน้นแบบ ยังไงก็คือจะเน้นในการยิงในระยะใกล้นะครับผมแนะนำเป็น Strike Force Grip แทนนะครับใช้ได้เหมือนกันเลยนะครับผมแต่ถ้าสมมติว่าใครเนี่ยเน้นแบบยิงหลายระยะมากนะฮะกลางไกลก็โหเรียกได้ว่าทุกระยะเลย Ranger Force Grip จะคุ้มกว่ามากๆนะแต่ถ้าเน้นระยะใกล้ก็จะเป็น Strike Force Grip นะครับผมโอเคนะซึ่งข้อดีของ Extended Mag A นะคือเพิ่มความจุแม็กซีนมานะผมทำให้การยิงของเราเนี่ยสามารถ confirm ว่าจะฆ่าศัตรูได้มากขึ้นนั่นเองนะครับเพราะถ้าสมมติว่าเราฆ่าศัตรูเสร็จตัวหนึ่งใช่ไหมฮะคราวนี้เรากำลัง reload ศัตรูมาอีกตัวหนึ่งเราก็ซูมยิงต่อเลยอย่างนี้นะครับมันจะทำให้จำนวนแม็กซีนเราเนี่ยต้องเริ่มตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ได้ reload ใช่ไหมสมมุติว่าตัวแรกท่านผู้ชมใช้ไปประมาณ ยี่สิบ แล้วนะครับผมตัวที่สองเนี่ยท่านผู้ชมก็จะเหลือกระสุนค่อนข้างจะน้อยลงนะครับการที่เพิ่มความจุแม็กซีนไปอีกสิบห้าเนี่ยมันจะทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยมีโอกาสฆ่าตัวต่อไปในจังหวะที่ไม่คาดคิดนะครับได้ง่ายขึ้นนั่นเองอ่านี่คือข้อดีของการเพิ่มความจุแม็กซีนไปนั่นเองนะครับข้อเสียคือความเร็วเคลื่อนที่ลดลง สองเปอร์เซ็นต์ และความ delay เมื่อวิ่งจะบวกไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับความเร็วเคลื่อนที่อันนี้จะไม่ค่อยส่งผลอะไรมากเพราะว่าตัวปืนเราเนี่ยเน้นแต่งแบบยิงได้หลายระยะอยู่แล้วนะการที่ความเร็วเคลื่อนที่ลดลงไปก็จะไม่ส่งผลอะไรกับเรามากนะครับส่วนความ delay เมื่อวิ่งยิงนะครับอันนี้ก็ส่งผลนิดหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ได้มากขนาดนั้นนะครับผมเพราะว่าตัวปืนตระกูล เอส เอ็ม จี เนี่ยมันชักปืนมาค่อนข้างไวแล้วนะครับถ้าสมมติว่าใครไม่รู้ความ delay เมื่อวิ่งคืออะไรคือสมมติว่าท่านผู้ชมวิ่งอยู่ใช่ไหมท่านผู้ชมกดยิงเนี่ยมันจะชักปืนขึ้นมาได้ช้านิดนึงนะครับผมแต่ว่ามันก็มีวิธีแก้อยู่นิดนึงคือท่านผู้ชมถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมเป็นคนที่แบบสไลด์หรือแบบกระโดดอะไรบ่อยอยู่แล้วเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องนี้ได้นะครับเพราะว่าการทำพวกนั้นเนี่ยมันจะทำให้ปืนเราเนี่ยชักมาเตรียมไว้ตั้งแต่แรกเลยนะครับผมอ่ามันจะช่วยได้นะครับหรืออย่างหนึ่งคือถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมไปยังจุดต่างๆเนี่ยให้เตรียมซูมรอไว้เลยนะผมในจุดที่เขาคาดว่าแบบน่าจะมีศัตรูเนี่ยซูมรอไว้เลยนะครับผมมันจะช่วยท่านผู้ชมได้นะครับพอทำแบบนั้นแล้วเนี่ยความ delay เมื่อยิงที่มันบวกขึ้นมาเนี่ยก็เลยจะไม่ส่งผลอะไรไปนะครับผมโอเคนะคราวนี้นะครับของแต่งชิ้นสุดท้ายนะครับผมให้ท่านผู้ชมเลือกสองอย่างอย่างแรกคือกล้องเล็งนั่นเองนะครับ ท่านผู้ชมจะเลือกกล้องเล็งอะไรก็ได้เลยนะผมตามที่ท่านผู้ชมต้องการหรือถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมรู้สึกว่ากล้องเล็งไม่จำเป็นอ่าถ้าสมมติว่าใครรู้สึกว่ากล้องเล็งเนี่ยไม่จำเป็นอีกแล้วนะครับผมแนะนำเป็น grip หลังนั่นเองนะครับผมแนะนำเป็น granulated grip tape เพื่อเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงให้สูงขึ้นอีกนั่นเองนะผมทำให้กระสุนเรายิงออกไปเนี่ยมันกระจุกแบบเป็นเกาะกลุ่มมันมากขึ้นนะครับสาเหตุเนี่ยเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าเราเน้นยิงหลายระยะนะฮะเพราะงั้นยิ่งไกลๆเนี่ยการที่เรายิงกระสุนออกไปเป็นจำนวนมากเนี่ยการที่สามารถทำให้กระสุนมันกระจุกอยู่จุดเดิมได้มากที่สุดเนี่ยมันเลยค่อนข้างจะส่งผลดีมากๆเลยนะครับผมโอเคนะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือสาเหตุที่ผมเลือกติด Granulated Grip Tape นั่นเองนะครับข้อเสียคือความเร็วที่ขณะเล็งจะลดลงไป สี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งความเร็วที่ขณะเล็งแทบไม่ส่งผลอะไรกับเราเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องไปซีเรียสกับมันนะครับผมโอเคนะอันนี้ก็คือของแต่งทั้งหมดของตัวปืน Switchblade นั่นเองนะครับผมต่อไปเราไปลองใช้ปืนก่อนดีกว่านะก่อนที่จะเอาไปใช้จริงนะครับก็ถ้าพร้อมแล้วนะครับไปดูกันเลยฮะโอเคครับผมอันนี้ก็อยู่ในหน้าลองนะขั้นแรกเรามาดู damage ของมันกันก่อนดีกว่านะครับ อกสามสิบสองนะครับท้องยี่สิบสี่นะครับบริเวณโอเคอันนี้นับง่ายมากเลยผมตั้งแต่ท้องลงไป damage เป็นยี่สิบสี่นะฮะต้องใช้ห้านัดในการสังหารศัตรูนะฮะแต่ว่าบริเวณส่วนบนนะฮะส่วนบนขึ้นไปบนไหล่แขนแล้วก็อาแขนช่วงล่างนะครับผมมืออะไรอย่างนี้เนี่ยสี่นัดตายนะครับผมฮะเรียกได้ว่า มีประสิทธิภาพที่สูงมากเลยนะครับผมส่วนหัวก็สามสิบห้านะครับผมสามนัดตายเลยเดียวเชียวนะฮะดุมากนะฮะตัวปืน Switchblade นะครับถ้าสมมติว่าใครเนี่ยที่ค่อนข้างจะเล็งสูงอยู่แล้วบริเวณช่วงอกเนี่ยก็เรียกได้ว่าจะสังหารศัตรูได้ค่อนข้างจะไวกว่าคนที่เล็งบริเวณช่วงท้องนะครับผมก็เรียกได้ว่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะครับว่าจะเล็งส่วนไหนนะฮะแต่ไม่ว่าจะเล็งส่วนไหนศัตรูแป๊บเดียวตายแน่นอนนะครับเพราะว่าตัวปืน Switchblade เนี่ยค่อนข้างจะดีมากเลยอีกทั้งมันสามารถยิงได้หลายหลากไอหลากหลายระยะด้วยนะลิ้นพันนิดนึงขออภัยนะครับผมโอเคฮะต่อไปมาดูในเรื่องของแรงดีดกันดีกว่านะครับนี่นะครับจะเห็นได้ว่าตัวปืนเนี่ยกว่าจะดีดเนี่ยก็เรียกได้ว่าชุดหลังๆเลยนะครับผมเดี๋ยวลองยิงอีกรอบหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตะกี้ผมมือลั่นไปนิดนึงนะฮะตะกี้มือลั่นไปนิดนึงโอเคเดี๋ยวลองยิงอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับอันนี้ยิงไปสิบกว่านัดเลยนะครับผมแบบไม่ควบคุมนะในทางกลับกันถ้าสมมติว่าควบคุมปั๊บนะครับผม นี่นะฮะถ้าควบคุมเนี่ยเรียกว่ามันค่อนข้างจะกระจุกกันเลยนะครับผมมีแบบเอียงซ้ายเอียงขวานิดหน่อยนะครับผมถ้าสมมติว่าเราควบคุมดีๆเนี่ยมันก็จะกระจุกอยู่ที่เดิมเลยนะครับผมที่สำคัญคือเวลาใช้งานจริงเนี่ยเราก็ไม่ได้ลากจนถึงขั้นมันจะเป๋ขวาหรอกนะฮะเวลาใช้งานจริงเนี่ยปรึ๊ดเนี่ยศัตรูตายแล้วผมเนี่ยถ้ายิงใช้งานจริงเนี่ยนะครับเนี่ยกระสุนเนี่ยอันนี้คือไม่ถึงขนาดแบบไม่ควบคุมเนี่ยมันก็ยังแค่ประมาณนี้เองนะครับผมถ้าควบคุมเนี่ยก็กระจุกเป็นกลุ่มเลยนะฮะเรียกได้ว่าดุดันมากฮะ Switchblade นะครับผมอันนี้เราแต่งค่อนข้างจะเสริมเนี่ย damage มาต่อไปดูสิบเมตรนะครับ ระยะสิบเมตร damage ยังคงไม่ลดลงนะครับผม การควบคุมปืนก็ค่อนข้างจะโอเคอยู่นะอย่างผมบอกว่ากระสุนเนี่ยมันลั่นรัวประมาณหนึ่งเลยใช่ไหมครับผมเวลาใช้งานจริงเนี่ยปรื๊ดแค่นี้ศัตรูก็ตายแล้วนะครับผมไม่ได้แบบยิงจนถึงขั้นแบบมันจะส่ายไปซ้ายไปขวาอะไรมากขนาดนั้นนะครับเนี่ยแค่นี้ศัตรูก็ตายแล้วนะครับผมต่อไปนะฮะระยะยี่สิบเมตรนะครับระยะยี่สิบเมตรเนี่ย damage ลดลงแล้วนะครับผมแต่ว่าด้วยความที่ตัวปืนเป็นตระกูล เอส เอ็ม จี เนี่ยมันเลยมีความรัวมาแทนที่นะครับโอเคบริเวณส่วนอกนะฮะเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับผมเท่าว่าต้องยิงประมาณห้านัดถึงจะตายนะฮะท้องต้องเป็นหกนัดนะครับผมก็เรียกได้ว่าได้อยู่นะถ้าผสมบนล่างรวมกันเนี่ยโอ้โหแป๊บเดียวศัตรูก็ตายอยู่ดีนะฮะส่วนการควบคุมปืนนะครับผมก็กระจุกเป็นกลุ่มอยู่ดีนะครับผมนี่นะฮะสามารถยิงเป็นกลุ่มได้นะซึ่งเป็นกลุ่มในที่นี้เนี่ยคือกระสุนเนี่ยมันจะเริ่มออกไหล่ออกแขนอะไรแบบนี้บ้างแล้วนะครับแต่มันก็ยังโดนตัวศัตรูอยู่นะครับผมอ่าเรียกได้ว่าเดือดมากเลยนะครับต่อไประยะสามสิบเมตรนะระยะสามสิบเมตรเนี่ยก็ยังเป็นระยะที่พอยิงได้อยู่นะครับเห็นไหมมันจะมีชุดหนึ่งที่เป็นชุดแรกเนี่ยเรายิงโดนศัตรูแทบจะชุดหนึ่งเลยนะครับผมเนี่ยชุดหนึ่งขนาดเนี้ยยังไงศัตรูก็ตายอยู่แล้วนะผมก่อนที่ตัวปืนเนี่ยมันจะลั่นกระสุนไปที่อื่นนะครับเห็นไหม อันนี้คือผมไม่ควบคุมนะผมก่อนที่จะลั่นไปซ้ายไปขวาเลยนะครับผมเรียกได้ว่าตัวปืนเนี่ยดีมากนะครับนี่นะครับเห็นไหมชุดหนึ่งแค่นี้ศัตรูก็ตายแล้วนะครับผมโอเคนะอันนี้ก็เรียกได้ว่าระยะสามสิบเมตรเนี่ยค่อนข้างจะสุดจริงๆแล้วของตัวปืน เอส เอ็ม จี ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเกินระยะนี้เนี่ยก็แบบพยายามแบบหาจุดหลบนิดนึงหรือท่านผู้ชมอยากยิงสู้ก็ลองได้นะครับแต่ผมแนะนำว่าลองหาจุดหลบนิดนึงแล้วค่อยซูมยิงศัตรูดีกว่านะไม่ก็รอซูมให้เข้าใกล้กว่านี้นิดนึงนะฮะโอเคนะครับผมต่อไปเนี่ยเรารอไปใช้จริงกันแล้วดีกว่านะฮะโอเคก็ถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมพร้อมแล้วนะครับผมไปดูกันเลยดีกว่านะครับโอเคผมท่านผู้ชมก็เจอห้องไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้เรียกได้ว่าเป็นด่านอาชื่ออะไรนะอะโคไลหรือเปล่าไม่มั่นใจนะฮะก็เป็นด่านจาก Call of Duty Black Ops Cold War นะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าตอนนั้นที่ด่านนี้มาเนี่ยผมชอบเล่นมากนะฮะตัวด่านนี้เนี่ยมันมันมากจริงๆนะครับผม โอเคอันนี้ผมเพิ่งลองมาเล่นใน mobile ครั้งแรกนะด่านนี้ ไม่รู้ว่ามันมาตั้งแต่ตอนซีซั่นไหนนะผมแต่ว่าเห็นข่าวแว่วๆมาอยู่แหละนะครับผม โอเคทุกจุดก็เรียกได้ว่าค่อนข้างจะอู้ โอเคครับผมค่อนข้างจะเหมือนกับในคอมเลยนะครับผมนี่นะฮะการคุมพื้นที่ของเราเนี่ยค่อนข้างจะดุมากนะครับผมนี่นะฮะเห็นไหม โอเคครับผม อุ้ยเอโดนยึดแท้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะเรามาคุมจุดนี้ก่อนดีกว่านะครับ นี่นะครับเห็นไหมตัวปืนเนี่ยค่อนข้างจะลั่นดุมากเลยผมพร้อมการควบคุมปืนที่ค่อนข้างจะดีประมาณหนึ่งเลยนะครับถึงอยู่ระยะนั้นเนี่ยแต่ว่าเรามีการควบคุมปืนที่ค่อนข้างจะดีนะครับและการโลกระสุนเนี่ยค่อนข้างจะดุนะครับเพราะงั้นเนี่ยการที่ทำแบบนี้เนี่ยก็เลยค่อนข้างจะทำให้ตัวปืนเนี่ยดีงามมากขึ้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวขอเก็บกระสุนก่อนนะครับผมกระสุนหมดพอดีนะ นี่นะครับผม คือออกมาก็ตายโอ้โอเคผมโอ้ โอ้ชิดชิดโอเคครับผมโอ้เกือบตายแล้วนะครับ โอเค แล้วผมเอาอาวุธลองมาเป็นไอเรือประชิดด้วยนะครับผมก่อนหน้านี้คือไปชักไปลองไอ skin นิดนึงนะครับผม แบบไม่ได้ใช้ skin นี้มานานนะครับ โอเคครับผมตกใจเพื่อนนี่ โอเคครับ reload ก่อนนะครับผมอุ้ยกระสุนเหลือสิบเจ็ดนัดท่านผู้ชม โอ้ตายแล้วตายแล้วผมเอาแต่ยิงระยะกลางเกินเลยไม่ได้ไปเก็บกระสุนเลยนะครับ โอเคขอบคุณมากครับ โอเคขอบคุณครับ ฟึบฟึบฟึบ reload ก็เอาจบครึ่งแรกแล้วนะฮะค่อนข้างจะไวเลยนะผมจะสังเกตได้ว่ามันยิงมันมากๆนะครับตัวปืน Switchblade อันนี้นะฮะโอ้มันจริงนะท่านผู้ชม ถ้าสมมติว่าใครยังไม่มีนะฮะต้องแบบเก็บ Battle Pass แล้วนะครับผมปืนมันมันจริงนะฮะต้องรีบเล่นแล้วนะครับไม่รู้ว่าซีซั่นหน้าจะโดน nerf ไหมหรือเปล่าด้วยนะครับผม อันนี้ก็ดักจุดนี้ดูนะครับ อืมเพราะว่าตอนที่ผมเล่นเนี่ยมันจะมีคนที่เดินมาตรงนี้เนี่ยประมาณสักคนสองคนแหละนะครับ ตายละ โอ้ตายแล้วมาจริงด้วย โอเค โอเคผม reload ก่อนนะครับ โอเคครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาดักศัตรูตรงนี้นิดนึงนะครับผม โอเคครับ โอเคโอ้โอ้ตายจนได้บ้าบอโอเคครับผมไม่เป็นไรเปิด ยู เอ วี ไปนะครับเพื่อหาตำแหน่งศัตรูนะ อ่าป้อมปืนโอ้โห แหมอะไรจะพอดีเป๊ะเชะขนาดนั้นนะครับ โอเคครับ อืม โอ้โห Man o' War โอเคโอเค Man o' War เลยนะครับ อ่ะผมจะไม่ขอใช้ nuke ละกันนะผมจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยดูรูปแบบ gameplay ตัวปืนนี้ให้ได้มากที่สุดนะครับ โอเคครับ นี่นะฮะระยะนี้เนี่ยก็จะสังเกตได้ว่าใช้เวลาฆ่าศัตรูเนี่ยค่อนข้างจะไวมากเลยนะครับอันนี้คือขนาดที่เป็นระยะที่เรียกได้ว่าไกลของ เอส เอ็ม จี เลยก็ว่าได้นะครับดูยังไงว่าไกลนะผมคือระยะที่ท่านผู้ชมได้ long shot นั่นแหละนะครับผมไอระยะที่ได้ long shot นั่นแหละคือระยะที่ค่อนข้างจะไกลของ เอส เอ็ม จี แล้วนะครับ มันเป็นระยะที่ทำให้ประสิทธิภาพของตัวปืนเนี่ยค่อนข้างจะลดลงนะครับผม นี่นะฮะระยะนี้เนี่ย เรียกได้ว่าค่อนข้างจะเลยระยะ เอส เอ็ม จี ไปนิดนึงแล้วด้วยนะครับผมนี่ นี่ท่านผู้ชมเห็นไหมมันยิงค่อนข้างจะดีงามมากเลยคือสามารถดักศัตรูในระยะนี้ได้เนี่ยโดยที่เป็นตัวปืน เอส เอ็ม จี นะไม่ใช่ไม่ใช่ Assault Rifle นะครับผม เรียกได้ว่าค่อนข้างจะดีงามมากเลยนะครับมาอีกแล้วขอบคุณมากครับ โอเคครับผม โว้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 อันนี้ยิงแบบวืดแบบวืดวืดท่านผู้ชม โอเคครับ เออผมมองเลยนี่ผมมองเลยนี่ อ๋อผมยืนขึ้นมานิดนึงอ้าวจบเกมไปที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> ยังยิงไม่หนำใจเลยท่านผู้ชมโอเคท่านผู้ชมก็สำหรับ Switchblade X ไนน์ เนี่ยก็คงจบลงไปที่เท่านี้แล้วผมแต่ว่ามันยังมีอีกสายหนึ่งซึ่งสายเนี่ยคือสายเน้นแบบบุกระยะใกล้แบบหนักๆเลยนะครับผมและเป็นสายที่ไม่ซูมยิงด้วยนะครับผมจริงๆเนี่ยตัวปืนเนี่ยมันก็มีความแม่นยำเมื่อไม่เล็งยิงระดับหนึ่งอยู่แล้วนะผมแต่ถ้าแต่งเสริมอีกเนี่ยโห เรียกได้ว่าก็ดุขึ้นประมาณหนึ่งเลยนะครับผมก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะผมว่าอยากเห็นหรือเปล่าเนาะซึ่งแบบนี้เนี่ยสามารถเล่นใน บี อาร์ ได้ด้วยนะครับผมซึ่งถ้าสมมติว่าเล่นใน บี อาร์ ใช่ไหมผมแนะนำว่าให้เปลี่ยนจาก magazine ตรงนี้เนี่ยเป็นปากกระบอกแทนก็ได้นะผมอาจจะเป็นปากกระบอกที่เพิ่มระยะอันนี้ก็ได้นะครับ mono อันนี้นะครับ mono suppressor เนาะก็ลองดูนะครับผมอันนี้ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ Switchblade X ไนน์ นะรูปแบบที่ยิงได้ทุกสถานการณ์ทุกกรณีเลยนะครับผมเรียกได้ว่าครอบคลุมระยะค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยใกล้กลางไกลนะครับยิงได้ทุกระยะเลยก็ว่าได้นะครับผมโอเคนะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะผมถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับที่สำคัญก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะเลยครับผมอ่านแล้วตอบทุกคอมเมนต์เลยผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรจริงๆละบ๊ายบายนะครับ adios นะบุย
Dance, dance to dead, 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 dance, dead, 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 dance, dance, dead, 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 dance, dead, dead, dead.